สวัสดีค่ะ เจ เจนี่นะคะ ที่มีข่าวลงในยูไลฟ์คลิปอะค่ะ คืออยากจะอธิบายนะคะว่า หลายๆคนไม่เชื่อค่ะ ว่าเจป่วยจริงๆ ว่าเจมีรูปด้วยนะที่แบบบิดเบี้ยวได้จริงๆ ก็คือเจป่วยเป็นมะเร็งกระดูกอ่อนค่ะทำให้กระดูกมันบวมขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่สามารถผ่าได้นะคะ ถ้าผ่าก็ต้องเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง ตอนนี้ตามองไม่ค่อยเห็นค่ะ จมูกก็หายใจไม่ได้ ต้องใช้หายใจทางปากค่ะ ที่เห็นนี่คือ กระดูกทั้งนั้นนะคะ แข็งมากๆค่ะ หวังว่าคนที่ไม่เชื่อว่าเจป่วยจริงๆ ที่ได้เห็นคลิปนี้คงจะเชื่อแล้วนะคะ ว่าเจไม่ได้หลอกลวง ไม่มีใครเอาความเจ็บป่วยมาล้อเล่นได้หรอกค่ะ ถ้าไม่เจอกับตัวก็คงไม่รู้ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆเพจ ขอบคุณทุกๆแอดมินที่ช่วยแนะนำข่าว ขอบคุณทุกๆการช่วยเหลือทุกๆยอดโอนเงินนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ